นี่ก็ลึกเหมือนกันนะครับ โอ้โห โอเค พร้อมแล้วเดี๋ยวไปเลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สายมาก
ตัวอยู่ในน้ำแต่มือนี่
เลยนะครับ
<laughs> อยู่บนกองไฟ
สวัสดีครับผม Worawich ในวันนี้ผมกับมั่วก็มาอยู่ในลำธารแห่งหนึ่งนะครับมันก็ น้ำก็แรงไม่แรงมากสักเท่าไหร่นะครับเป็นลำธารเล็กๆนะครับแต่ก็ ถ้าเป็นบนดอยแบบนี้เนี่ยก็ถือว่าไม่เล็กมากนะครับก็ถือว่าปานกลางนะครับมันยังมีพวกที่เล็กกว่านี้แล้วก็ใหญ่กว่านี้ก็มีนะครับแต่นี้ระดับปานกลาง วันนี้ก็ แค่จะมาทำอะไรง่ายๆแต่ก็คิดว่าน่าจะไม่ง่ายเหมือนกันนะครับโอ้งงเลยนะครับก็ มาทำ ฝายกั้นน้ำอะไรสักอย่างแล้วก็กระโดดน้ำตุ้มตามตุ้มตามเล่นน้ำแค่นั้นเองนะครับง่ายๆนะครับ ซึ่งมาเจอบริเวณ ตรงนี้พอดีนะครับมันคิดว่าน่าจะเหมาะที่สุดนะครับ โอ้ ซึ่งก็คือประมาณ เท่าที่คิดก็ กั้นตรงนี้เลยนะครับกั้นน้ำตั้งแต่ตรงนู้นมาจนถึงฝั่งนี้นะครับแล้วก็ปล่อยให้น้ำไหลมาเต็มเรื่อยๆจนมา เป็น ฝายน้ำอยู่ตรงนี้เลยนะครับเป็นบ่ออยู่บริเวณตรงนี้นะครับ แต่เดี๋ยวผมจะ เคลียร์ไอ้พวกนี้ก่อนนะครับ ก็อันนี้ โอ้ตัวนี้ยาวเลย โอ้มันเป็นหนามด้วยนะครับ โอ้ หนาม โอ้ติดติดติด โอเคเดี๋ยวผมสองคนก็จะ ช่วยกันกั้นอันนี้ก่อนนะครับกั้นน้ำก่อนนะครับตอนนี้ โดยก็คิดว่าน่าจะกั้นตรงนี้เราใช้อะไรกั้นดีมั่ว
ก้อนหินแถวนี้แหละ
เนาะเดี๋ยวลองก้อนหินดูก่อนเนาะว่ามันจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ก้อนหินในลำธารนี้ก็มีเยอะเลยนะครับ ใช้ก้อนหินแถวนี้ก่อนละกันนะครับ โอ้
เห็นไหม
สงสัยต้องย้ายพวกนี้นะครับ มันจะเปียกน้ำนะครับ
ย้ายไปที่อื่นกันก็ได้ สองคนอยู่ฝั่งเดียวกันก่อนเนาะเดี๋ยวได้ไม่เปียกเนาะเวลาโยนไปโยนมาเนาะ
โอเค ได้เลย
เก็บฝั่งนี้ไปก่อนไม่พอเดี๋ยวค่อยเก็บข้างบนลงมา
พอเก็บพวกก้อนหินอะไรมาขวางตั้งนานนะครับโอ้โหลูกใหญ่มากนะครับก็ได้ประมาณนี้นะครับแต่ว่าคิดว่ายังสูงไม่พอนะครับต้องเอาให้แบบ กระโดดเล่นน้ำได้เลยนะครับถึงจะแบบประสบ เป้าหมายนะครับบรรลุเป้าหมายนะครับ เพราะเป้าหมายเราตั้งไว้แล้วนะครับเป้าหมายมีไว้พุ่งชนนะครับโอ้ ใครกล่าวไว้ก็ไม่รู้นะครับ โอ้โห ดูท่อนแค่นี้แต่ว่าก้อนหินใหญ่มาก
เอาตรงไหนดี
ตรงไหนดี
ตรงไหน บนนี้เลยไหม
โอเคตรงนี้เลย
1 2 3โอเค
2 3 โอ้โห โอ้ ได้สูงเท่าท่อนนี้ก็พอแล้วนะครับ ดูแค่นี้แต่ว่าทำนานมากนะครับโอ้ ก็จะหาเพิ่มให้ประมาณท่อนนี้นะครับก็ ตรงนี้ก็ประมาณ นี้นะครับประมาณก้นนะครับแต่ว่า ถ้าตรงนู้นเนี่ยมันจะลึกกว่าประมาณอาจจะเอวได้นะครับ ก็กระโดดเล่นน้ำได้นะครับ พอเก็บพวกก้อนหินอะไรมาตั้งนานนะครับก้อนเล็กก้อนใหญ่ก็ กั้นได้ประมาณนี้แล้วนะครับโดย ให้ดูนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ นี่เลยซึ่งคิดว่าแข็งแรงแน่นอนนะครับเดี๋ยวผมจะลองเหยียบขึ้นมาเลยนะครับนี่เลยแข็งแรงนะครับไม่พังง่ายๆ โอ้ น้ำใสมากนะครับน้ำแถวนี้นะครับ ก็นี่เลยดูจากด้านบนก็ได้เท่านี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะ มัวแล้วจะใช้อะไรทำให้แบบน้ำมันไม่ซึมออกไป
โอ้ใบตองดูก่อนเนาะ
อ๋อใช้ใบตองใช่ไหม
ใบตองเนี่ยโอ้โหใบใหญ่ๆทั้งนั้นเลย
โอ้เต็มเลยแถวนี้ เอาใบตองมาวางแบบนี้ใช่ไหมมั่ว
ใช่วางขวางเลย
อ๋อ โอเคเดี๋ยวผมกับมั่วจะไปเอาใบตองมาก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ใช้หินขวางเรียบร้อยนะครับ ซึ่งก็นานมากชั่วโมงกว่านะครับดูแค่นี้แต่ชั่วโมงกว่านะครับ ก้อนเล็กก้อนใหญ่ถ้าก้อนใหญ่ๆแบบนี้ก็ยก2คนครับก้อนเล็กก็คนเดียวนะครับโอเคตอนนี้ไปเอาใบตองก่อนนะครับตอนนี้ใบตองเยอะมาก โอ้ แมลงอะไรตัวนึง เจอแมลงอะไรตัวนึงเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ทุกคนดูนะครับมันสวยงามดีนะครับ โดยนี่เลยนะครับไม่รู้ว่ามันคือแมลงอะไรนะครับสวยงามดีนะครับแต่ผมกลัวนะครับแมลงอะไรพวกนี้ บางคนชอบแต่ผมไม่ชอบนะครับ ผมกลัวมากนะครับนี่เลย จะมีตัวสีดำแล้วก็มีเส้น ขอบแล้วก็ตัดไปตัดมาสี ครีมครีมนะครับขาวๆเหลืองๆนะครับ โอเคมันก็จะเข้าป่าไปนะครับ ไปแล้วนะครับ ตัวเท่าประมาณนิ้วชี้นะครับ โอเคมันก็เข้าป่าไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมสองคนก็จะ กั้นน้ำต่อนะครับโดยก็ใช้พวกใบตองแบบนี้เลยนะครับกั้นแบบนี้นะครับต้องคอยดูนะครับว่าจะกั้นน้ำได้ดีขนาดไหนนะครับ โอเคผมสองคนก็จะกั้นกันก่อนนะครับ คือได้ใบตองจำนวนมากเลยนะครับ และกั้นใบตองสักพักตอนนี้ก็ มีแล้วนะครับถึงตรงนั้นนี่ถึงเข่ามั่วแล้วนะครับซึ่งน้ำก็จะสูงขึ้นสูงขึ้นมันก็จะซึมได้บ้างนะครับซึมได้บ้างนิดหน่อยนะครับเพราะไม่ใช่พวก พลาสติกอะไรพวกนี้นะหมดเนาะ
ใช่แล้ว
กั้นกันต่อไปนะครับ เมื่อกี้นี้ผมก็ได้ทำที่ก่อไฟ สำเร็จนะครับก็คล้ายๆกับแพเลยนะครับก่อไฟแบบมันจะได้ให้ความอบอุ่นเวลาอาบน้ำหนาวๆนะครับก็มาผิงไฟอยู่ตรงนี้นะครับไม่รู้จะทำเพื่ออะไรเหมือนกันนะครับมันก็เท่ดีนะครับ ก่อไฟบนน้ำได้นะครับ โอ้โห ไฟลอยน้ำแล้วกันนะครับอุ้ยตรงนี้เหมือนมันจะลึกนะครับเดี๋ยวผมจะ ถอดหมวกถอดเสื้อก่อนนะครับแล้วก็อาจจะลงเล่นน้ำอยู่ในนี้เลยนะครับ โอ้ โอ้ เดี๋ยวจะวัดให้ทุกคนดูด้วยนะครับว่ามันลึกขนาดไหนนะครับ โอ้ เท่านี้เองครับ เท่าประมาณก้นครับ โอ้ เราจับแล้วมันก็จะแบบขุ่นเลยไม่ใช่จับเราเหยียบแล้วมันจะขุ่นเลยนะครับ โอ้กองไฟนี้สุดยอดนะครับ โอ เคผมจะเล่นน้ำแล้วนะครับ ผมจะดันกองไฟนี้ไปนู่นนะครับเพื่อที่จะให้มัน ค่อยๆลอยไหลตามน้ำมาครับโอ้ตรงนี้ลึกตรงนี้ ผมก็จะว่ายน้ำนี่ไปนู่นนะครับ แล้วก็คุณหน่อยนะครับโอ้ตรงนี้ก็ลึกเหมือนกันนะครับ โอ้ โอเค พร้อมแล้วเดี๋ยวไปเลยนะครับ 1 2 3 โอ้ สุดยอดนะครับเย็นสุดยอดเลยโอ้ โห โอ้ ใช้ได้เลยโอ้โอ้ โห ข้างล่างนี้จะไม่ค่อยลึกนะครับลึกตรงนั้นนะครับ โอ้ย มันเจ๋งมากเดี๋ยวผมจะขึ้นนี้กระโดดดูว่ามันจะ ถึงพื้นหรือเปล่าครับ ต้องระวังครับมันอาจจะแบบโดนพื้นได้ 1 2 3โอ้ โห ก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ โอ้ไฟไม่มาแล้วนะครับ เพราะว่าน้ำมันไม่ไหลมานะครับน้ำมา กันอยู่ตรงนี้นะครับน้ำมาเติมเติมเติมเรื่อยๆนะครับไม่ไหลมานะครับ โอเคเดี๋ยวผมกับมั่วก็จะ เล่นน้ำอยู่นี่สักพักหนึ่งครับอุตส่าห์สร้างบ่อตั้ง2 ชั่วโมงนะครับ โอ้โห โอ้โห เอาแพไฟมาก่อนนะครับ โอ้ โห ไม่หนาวแน่ครับอาบน้ำแบบนี้นะครับ อะไรก็ไม่รู้นะครับผมเคยอาบแบบนี้เลย อาบน้ำพร้อมผิงไฟนะครับ ยอดโอ้ โห น้ำก็ผิงไฟนะครับ ไม่มีใครทำเลยนะครับโอ้ดีมากสุดๆนะครับ นี่แหละของป่านี่แหละนะครับทำให้เรามีความสุขได้นะครับ เป็นไงมั่วเย็นไหม
เย็นเย็นเย็น ก็คลิปนี้ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งที่ Worawich กับมั่วเนี่ยโอ้โหไร้สาระแบบ <laughs> เล่นเหมือนเด็กเลย
นี่แหละนะครับสนุกโอ้ โดยถ้าเราอยู่ในน้ำเนี่ยมันจะไม่ค่อยหนาวนะครับแต่ถ้าเราโผล่มาปุ๊บเนี่ยโอ้โหลมพัดนี่มันจะเย็นมาก
ใช่ ออกมาปุ๊บนี่ทำบรรยากาศทำปฏิกิริยากับบรรยากาศนี่โอ้โห
ใช่แล้ว
สั่นเลย
ก็ไม่รู้จะทำแบบนี้เพื่ออะไรนะครับ อาบน้ำทำไมก็ไม่รู้นะครับพร้อมผิงไฟเลยนะครับ
ตัวอยู่ในน้ำแต่มือนี่ <laughs> อยู่บนกองไฟ
ก็ตุนฟืนอะไรไว้เยอะมากนะครับหมดก็ใส่หมดก็ใส่แค่นี้เองครับโอ้ โห โอ้โห สุดยอดมากแดดก็แรงนะครับแต่ว่ามันก็หนาวนะครับน้ำเย็นมากนะครับแถวนี้
น้ำในป่ามันเย็นๆมาก
ใช่ในลำธารในห้วยในป่าแบบนี้เลย โอ้
ขนลุกเลย
โอเคเดี๋ยวผมจะอยู่ตรงนี้แบบถือกล้องถ่ายรอบๆแบบให้ทุกคนดูบ้างนะครับว่าอยู่ตรงนี้ผมเห็นเป็นยังไงนะครับ น้ำในนี้ก็จะขุ่นๆหน่อยนะครับตอนนี้แต่มีกองไฟให้อบอุ่นด้วยนะครับ <laughs> โดยจริงๆมันไม่ลึกขนาดนี้นะครับแต่ว่านั่งนะครับนั่งแบบ ไปบนพื้นนะครับ เสียงอาจจะไม่ได้ยินนะครับเพราะไม่มีที่ติดไมค์ผมเอาไมค์ไว้ตรงข้างๆบ่อนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะส่องรอบๆให้ดูนะครับ มีแพไฟด้วยนะครับไฟลอยน้ำ แล้วก็บ่อน้ำนี้ยาวไปนู่นเลยนะครับ แต่รอบๆก็จะเป็นป่าอะไรแบบนี้นะครับตรงนี้เนี่ยเป็นที่โล่งที่เดียวเนาะโมเนาะ
ใช่แล้ว
ตรงที่อื่นๆนี่มันจะแบบไม่โล่งนะครับมันจะทึบนะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ย มันดีสร้างฝายที่สุดแล้วนะครับก็เลยมาสร้างไว้ตรงนี้เลย ข้างๆก็เป็นพวกป่าไผ่ไม้กล้วยอะไรเต็มไปหมดนะครับบนนี้ก็ไผ่เยอะมากนะครับ แต่มันชันมากแล้วก็รกมากนะครับ โอ้โห ผมมัวว่ายน้ำไปแล้วนะครับ นู่นเลย โอ้สุดยอดมาก
โอ้
โอ้โห
วันนี้น้ำใสมาก
โอ้สายเหรอ โอ้โห ผมจะพามาดูที่กั้นบ้างนะครับว่ากั้นยังไงนะครับหลายคนยังงงอยู่นะครับว่าเฮ้ย Worawich กับมั่วกั้นยังไงกันแน่นะครับ ก็คือเอาใบตองเลยนะครับใบตองมา กั้นน้ำเรื่อยๆนะครับบังไปเรื่อยๆนะครับจนกว่ามันจะแบบน้ำขึ้นนะครับ พอขึ้นมาถึงตรงนี้เนี่ยน้ำออกได้นะครับแล้วก็คือน้ำไม่ใช่แบบว่ากั้นได้ดีหรอกนะครับกั้นได้ไม่ค่อยดีแต่ว่า น้ำก็ออกได้น้อยกว่าที่น้ำมานะครับน้ำมาปุ๊บเนี่ย มันจะขังนะครับแล้วมันก็ค่อยๆซึมทีละน้อยทีละน้อยนะครับเมื่อกี้นู่นนี่มันยังไม่ไอ้นี่เลยนะครับมันยังอยู่ข้างล่างนู่นตอนนี้นี่ มาเยอะมากนะครับโอ้ สุดยอดนะครับวันนี้ โอ้โห นี่น้ำใสไวมากมั่วเนาะ
ใช่ใช่ใช่
เนี่ยมันความใสก็เริ่มมาแล้วเพราะว่าน้ำมันค่อนข้างแรงไอ้พวก ขุ่นๆเนี่ยมันก็จะไหลไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ไหลตามน้ำไปเนี่ยวันนี้ก็เริ่มใสแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะแบบ ค่อยๆว่ายน้ำเบาๆไปนะครับแล้วก็ไปดูข้างบนด้วยว่าจะเจออะไรอยู่บนพ้นหรือเปล่า ใสมาก ดำน้ำไปเนี่ยลืมตาเนี่ยมองเห็นเลยนะครับ มองเห็นพื้นเลย โอ้น้ำใสสุดๆเห็นพวกก้อนหินอะไรพวกนี้เลย
มีปลาบ้างไหม
โอ้มีตัวเล็กๆตัวเล็กๆนี่ไง
เออ
ปลาลายๆตัวเล็ก
วันนี้ซูมไม่เห็นแล้วมั้ง
โอ้มีหลายตัวเลยมีหลายตัวเลยนะครับ ตรงนั้นด้วยตรงนั้นด้วย ยอด นี่เลยดูความใสเลยนะครับนี่เลย โอ้ใสสุดๆนะครับ ทะลุไปจนถึงตีนเลยนะครับ น้ำใสมาก โอ้นั่นไงนั่นไงมันอยู่นิ่งๆตรงนั้นแล้ว นั่นไงนั่นไงนั่นไงโอ้ ดูไม่ชัดเลยนะครับไม่ชัดเลย โอ้บนนี้อีก2ตัว บนนั้นบนนั้นตรงนั้นเลยตรงนั้นเลย นั่นเลยนั่นเลย2ตัว ปลาจะอยู่นิ่งๆแล้วก็ว่ายไปว่ายมาครับ โอ้ซูมถึงหัวนิ้วโป้งเลย ตรงนั้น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  โอ้หายไปแล้วนะครับ ผมก็จะว่ายน้ำจากตรงนี้ยาวๆไปจนถึงตรงที่กั้นนู่นเลยนะครับพร้อมแล้วลุยเลยผมจะดำน้ำดูว่าดำได้ไกลขนาดไหนนะครับเดี๋ยวแล้วผมดำเสร็จเนี่ยก็จะให้มั่วดำด้วยนะครับดูว่าใครจะดำน้ำได้ไกลกว่ากันนะครับเริ่มจากตรงนี้เลยนะครับ 1 2 3โอ้ ถึงแค่ตรงนี้เองนะครับประมาณ10วิเองนะครับ โอ้ย น้ำใสมากนะครับตรงนี้ ดูเห็นตัวผมเลยนะครับแต่พอเราเหยียบพื้นเนี่ยมันจะขุ่นนะครับ เดี๋ยวก่อไฟเพิ่มก่อนนะครับ พร้อมยังมั่ว
เดี๋ยวล้างหน้าก่อนหนาวเกิน
โอเค เดี๋ยวมั่วกำลังเตรียมพร้อมอยู่นะครับ โอ้ทำอะไรมั่ว
โอเค
โอเค
1 2 3
โอ้โหมาแล้วมาแล้ว โอ้โห น้ำมาแล้วน้ำใสนะครับน้ำใสดี โอ้โห โอ้โหเดี๋ยวมัวนี่
โอ้ยลง
โอ้เกือบชนไอ้ท่อนไม้นี่เลยนะครับ ซึ่งก็เท่ากันนะครับมาถึงเท่ากันนะครับ โอเคจะไปผิงไฟในน้ำดีกว่านะครับหนาวมากครับอยู่บนนี้ โอ้ยหนาวมากนะครับ ก็จะแบบ เล่นน้ำอีกตาสองตาก็น่าจะพอแล้วนะครับหนาวสุดๆเล่นมาตั้งนานครับประมาณ 20-30 นาทีได้น่าจะ30แล้วนะครับ โอ้ ไฟก็เริ่มแรงครับ น้ำก็เย็น โอ้ ผมก็จะกระโดดน้ำเล่นทีสองทีนะครับ โอ้โห
กองไฟจะพังแล้ว
โอ้โห ไม่ผมกระโดดน้ำแรงเกินแพพังเลยนะครับ โอ้ก็ช่างมันเลยเนาะ
ช่างมันเลยไป
มันพังแล้ว
มันร้อนเกินพอดี Worawich ใช้เถาวัลย์มัดนะครับแล้วก็ไหม้เถาวัลย์ขาดหมดแล้ว
ใช่ใช่ ช่างมันนะครับก็อีกสักแป๊บเดียวก็จะพอแล้วนะครับ เราจะกระโดดเล่นสักทีสองทีก่อนครับ มาตั้งนานนะครับ ผมไม่ไหวแล้วนะครับผมออกก่อนดีกว่านะครับ หนาวมาก
ไม่ไหวแล้วเหรอ
หนาวเกินไป
โอเค พอ
โอเค ก็คลิปนี้ก็เพียงเท่านี้นะครับมาสร้าง อะไรมั่วนี้เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย
ฝาย
ฝายกั้นน้ำเนาะ
ใช่
ก็สร้างฝายแล้วก็กระโดดน้ำเล่นนะครับก็หนาวมากนะครับในป่าแบบนี้ แล้วก็เมื่อกี้ก่อไฟแต่ว่า แพกองไฟพังไปแล้วนะครับภายตอนจบนะครับก็พังตอนจบนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับก็ได้ผิงตั้งนานนะครับ ก็เล่นน้ำ ประมาณกี่นาทีมั่ว
ครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมงประมาณครึ่งชั่วโมงครับ
ยังหนาวเลยตอนนี้
ยังหนาวอยู่เลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวก็จะกลับบ้านแค่นั้นเองนะครับตอนนี้ก็ โอ้น่าจะเที่ยงได้นะครับ ก็มาตั้งแต่เช้านะครับ โอเคก็ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วนะครับก็แค่นี้เลยนะครับคลิปนี้ง่ายๆนะครับก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามผมนะครับแล้วก็มั่วด้วยช่องมั่วชื่ออะไรนะ
จอมยุทธครับผม
จอมยุทธ
ใช่แล้ว
โดยขึ้นแบบนี้เลยนะครับก็ทุกคนไป search ปุ๊บเจอเลยนะครับก็ ลองไปติดตามอะไรดูนะครับ
ก็ช่วยติดตามผมด้วยนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วย
ใช่ใช่ ใช่ใช่
ผมยังอยู่ช่อง Worawich อยู่นะครับเป็น เพื่อน กับ Worawich ต่อไปเลย
ใช่ใช่ โอเคพร้อมแล้วกลับบ้านดีกว่านะครับโอ้หนาวมาก
โอเคครับผม
เดินออกกำลังกายจะได้ไม่หนาวนะครับโอ้ ด้วยฝายนี้ก็ปล่อยแบบนี้เลยมั่วเนาะ
ใช่
จะได้เป็นที่อยู่ของพวกสัตว์น้ำอะไรเนาะ
โอเค
โอเค ลากันดีกว่านะครับไปแล้วโอ้
บ๊ายบายครับผม